นี่นี่คือหมวกประจำตัวโม
โอ๊ยไม่เอามันมาอีกแล้วเธออะ
มาแล้วเอาของไว้ไหนอะ
มัน
ก็
มันบั๊กใช่ไหม คุณลองใส่ดิ
ไม่เอาไม่ใส่
มันหัวมันลอยๆอะดูดิ
ไม่เป็นไรนะแค่ดูจาก ไอสับปะรดอยู่บนหัวโม
เนี่ยมันลอย
อะไร
ตอนนี้ขาดอะไรอีกไหมนอกจากไม้อะ
ไม่
ก็บอกอยู่นอกจากไม้
ก็มีแต่ไม้
แล้วก็มันมีแต่ไม้
แมงกะทุนที่แบบว่ามีนะ
แมงกะทุนเธอแมงกะทุนคืออะไรวะ
แมงกะพรุน แต่ละชื่อ
โอ้ยอย่าบูลลี่ความพูดไม่ชัดดีโอ้ย
โอ้ยตกใจหัวนกคุณก๊บ
อืม
หัวนกคืออะไรวะหัวนกคุณก๊อฟหัวนกคุณก๊อฟ
หัวนกคุงกุ๊ก
ไปแล้วแต่ละคน
และ
โอ้
เรียบ
ยมันหัว
เอ๊ะเมื่อกี้ยังเห็นเกาะข้างหน้าอยู่เลย
เอาอยู่ไหนอะ
อ๋อนั่นแหละมันหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นู่นคนละทิศ
อยู่ไหนอะเอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าให้คุณก๊อฟเป็นต้นหนเรือเด็ดขาด
มาทำภารกิจอันทรงเกียรติเก็บ
ลืมไปเก็บกล่องตรงนู้น
เราคิดอะไรสังเกต
ไม้ให้ท่านแม่
เฮ้ยทำดีมากลูก
งั้นงั้นลูกขออย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
อะไร
ย้ายที่นอน <laughs> เมื่อกี้ยังชมลูกอยู่เลย
ไม่